ฝันเห็นงูตัวใหญ่กัดคอ ใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายธุรกิจ ก็ให้รีบทำ เพราะโอกาสกำลังดี คุณมีความอัดอั้นกังวลใจที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟัง คุณอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลง แต่มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิต ดวงความรัก คนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเข้าให้อย่างจัง ถึงคุณจะมีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาให้ใกล้ชิด คุณควรระวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณ เพราะอาจจะมีเรื่องร้อนใจหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ดวงการเงิน การงาน จะเกิดเรื่องติดติดขัดขัดจากผู้ร่วมงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับพี่น้องเครือญาติ ใครที่รอผลการสัมภาษณ์งานจะมีเกณฑ์ดี ได้เซ็นสัญญา การจ้างงานเกิดขึ้น คุณอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงย้ายที่ทำงานหรือย้ายแผนก หรือมีการปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นจากเดิม เลขเด็ดเลขมงคล ศูนย์ สาม สาม ห้า หก เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง